โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่ผมอีเชียนเคยอยู่ในไหมครับPocket Edition นะครับก็ 1.0.9 อ่ะ น่าจะใช่ โอเคก็ เดี๋ยวนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่มาทำคลิปช้าก็โอ้ย ก็ผมก็ทำคลิป 4-5 รอบแล้วนะแต่ว่าตัวเนี้ยนี่เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยมันเด้งออก มันเด้งแบบโดยผมไม่รู้ตัวไงหรือว่าผมไปกดวะ ไม่น่าใช่นะผมไม่น่ากดลง มันเด้งออกผมเลยแบบเอ้าเด้งหลายรอบแล้วนะครับ พอ 4-5 นาทีมันจะเด้งผมก็เลยจะรีบอัดนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ โอ้ย จะรีบอัดสักหน่อย แมปก็โหลดช้าเหลือเกิน ข้างนี้ผมจะไม่ค่อยทำอะไรนะครับผมจะดูว่ามันจะดีดไหมถ้าเกิดว่ามันดีดอีกก็ เป็นที่ตัวนี้นะครับ ตัวโปรแกรม ไม่งั้นก็ตัวเครื่องผม แต่ตอนเมื่อกี้มันมีข้อความขึ้นว่าอะไร format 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 คือการลบนะครับคือการลบแล้ว ติดตั้งใหม่ ให้ format อะไรนะการ์ด SD อะไรนี่แหละการ์ด SD 12 16 จิกะไบต์ของผมนะ มันให้ format ผมก็เลย format แล้วทีนี้ ผมก็เลยมาเล่น เดี๋ยว ไว้ข้างบนเลยกูไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วข้างบนเนี่ย ว้าวที่จริงผมมีของเยอะแล้วนะครับมีโอ้โห พื้นที่โคตรดีอ่ะ มีหนังวัว30กว่าอันแล้วก็มีต้นไม้64กับหิน64ไอ้เหี้ยไม่ดีเลย โอเคดีอยู่แต่ว่าพื้นที่อะดีแต่ว่าต้นไม้อะไม่ดีเหี้ย มีน้อยชิป โอ้ย ก็ผมจะไม่โกงแล้วนะผมว่าผมเริ่มหมั่นไส้แล้วนะ กูเริ่มหมั่นไส้มึงแล้วนะ แทนที่มึงจะมีต้นไม้แบบโอ้ ฆ่าแกะก่อนนะ อ๋อโอ้แกะมี 3-4 ตัวเลย ไม่แกะไม่ โดดแล้ว โดดแล้วฟัน อะไรมือ โดดแล้วฟัน อยู่นิ่งเลยเด้ฟันฟัน เอา ไอ้เหี้ยเดินเร็วชิบหาย ฟันเอาไอ้เหี้ยเอ้า ตายยากจังวะมึงตายยากเหรอมึงตายยากเหรอฮะ เอ้ยตายยากเหรอ มึงตายยากเหรอแกะฮะ ปกติหลายๆครั้งมันจะตายนะ อันนี้ตายยากชิบหาย ตายยากกว่ามึงอะฮะ ตายยากกว่ามึงอะฮะโอ้โห โอเคก็4 นาทีแล้ว มารอดูกันนะว่ามันจะดีดไหมดีดไหมดีดไหม ดีดไหมดีดไหม เย็ด4 นาทีแล้วถ้าผมไม่ไปกดมันจะเป็นอะไรไหม อ๋อ เป็นอะไรไหมวะ กลัวมันแบบเป็นวะ โอเคโอ้ยเอาเบะแกะ ทำไมมึงวิ่งเร็วจังวะ แต่ที่ต้องการกับที่ทุนนี้เขาไม่ได้รู้สึกดี เขามาเอาไอ้สัตว์ มึงพากูมุดที่แคบหาหอกอะไรวะเนี่ยโอ้ยนี่อะไร อะไร เอาอีกละ มึงจะเล่นไล่จับใช่ไหม ได้โอเคก็เราก็สังเกตไว้แล้วว่ามันจะ ดับเอาเฮียตีไม่โดนนี่ดับหรือเปล่าดับหรือเปล่าโอ้ยโอ้ย ขออย่าดับเลยเฮีย อุตส่าห์อัดคลิป 4-5 คลิป เพื่อจะให้คนดู แหม เพื่อจะให้คนดูรับชม อุตส่าห์ทุ่มเทนั่นแหละโอ้ยไปหาตัดไม้ก่อน ก็ผมบอกไป 2-3 คลิปแล้วนะ ก่อนหน้านี้ที่ผมทำ ก็ผมบอกไปว่า ผมจะทำอะไรวะ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมไปไหนมาก็ให้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้ผมบอกแล้ว ผมบอกแต่คลิปอื่นแล้วแต่ว่ามัน พังคลิปพัง เพราะว่าอันนี้แหละนี่เนี่ยไอตัวเนี้ยแหละ ก็ได้อัดใหม่หลายครั้งอยู่นะครับ 4-5 ครั้ง อันนี้รอบที่6แล้วมั้ง เซ็งว่ะโอเคก็ผมก็ได้ลงคลิปแจกอะไรวะ แจกเครื่องตัดต่อแล้วนะครับที่ตัดต่อคลิป ซึ่งผมก็ เดียวนะ แถวนี้มึงไม่มีต้นไม้เลยเหรอ ไอ้เหี้ย กะว่าจะขออนุญาตท่านผู้ชมโกงนะเนี่ย แถวนี้มันไม่มีต้นไม้เนาะ ขอได้ไหมครับ ผมขออนุญาตโกงได้ไหมครับ <laughs> ก็ ตามนั้นแหละก็ว่าจะเอาชีวิตรอดใช่ไหม แล้วโอ้ ก็มันไม่มีต้นไม้เนาะแถวนี้ไม่มีต้นไม้ โอ้ย มึงจะให้กูเอาอะไรสร้างบ้าน โอเค ถ้าใครรู้ว่าทำยังไงทำ อะไรวะคำสั่งอะไรทำให้ของไม่ตกก็บอกผมด้วยนะครับ อุ้ยจ้ะเกือบตาย เพราะผมอยากรู้นะ อยากรู้มากๆด้วยมากๆมากๆมากๆ ผมอยากรู้ ผมอยากรู้มากๆเลยเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการทำให้ของไม่ตกนะครับ แล้วก็ จะเอาไปอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ คือแบบ เอาไป คิวตัวเองแล้วก็กลับไปบ้านกลับไปที่เก่า ครับมีว่า มีดอกไม้แดงด้วยเอ้ยนั่นไง เห็นละ โอเคก็ อาจจะยังไม่มีอะไรนะเพลงเปิดตัวนะครับเพราะว่า อะไรนะ เพราะว่า ผมได้ ฟอร์แมตเครื่องหรือที่เรียกว่า ล้างเครื่องนั่นเองนะซึ่งก็ ทรมานอยู่นะ ทรมานแบบ ไม่อยากล้างเครื่องเลย เหี้ยอะไรประมาณนั้นนะครับ เราจะปลูกไว้นะครับ โอเค
ฮะ
โอ้เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วบ่
อย่าฟ้าว โอ้ยเอาอีกแล้ว
โอเคครับผมก็กลับมาแล้วนะครับแต่ว่า ซอมบี้ตีผมตายแล้วผมก็ไม่รู้ว่า ของผมหายไปไหนแมปไม่โหลดนะครับของก็เลยหายนะครับก็ผมก็เลยเสกมาใหม่นะครับผมก็มีแค่นี้แหละโอเค ที่จริงมีเนื้อด้วยเด็ ช่างมันเถอะ เอาแค่นี้แหละโอเค ก็เราไม่ใช้ชีวิตอย่างชาวบ้านกันเถอะ <laughs> โอเคโต๊ะครับ โอเคนะครับ ก็ผมก็รอต้นไม้โตแหละ โอเค ทำเตียงนอนก่อนเลยอันดับแรกนะครับ อันดับที่สองก็ ทำ stick นะครับ stick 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 ครับ stick เนี่ย เอาครับ ดาบ ครับ ขวาน ครับดาบ ครับขวาน ครับ pickaxe ครับ อันนี้ ที่ทำไร่ทำนา แล้วก็ครับอันนี้ โอเค แล้วก็ครับ pickaxe เนี่ยเยอะๆ เผื่อเราได้ใช้นะ ไม่เผื่อหรอกกูได้ใช้แน่นอน โอเค แล้วก็ ทำอะไรวะ ปึ๊บ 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 โอเค หนึ่ง สอง เอาเฮีย stick หมดเนาะ โอ้ย stick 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 โอเค24อัน ปึ๊บ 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 58อันพอ เดี๋ยวของหมดอดแดกเลยพอดี โอเค เดี๋ยวจะไปหาสร้างบ้านนะ นี่สร้างตรงนี้แหละ ใกล้ๆนี้เลย เราก็ใช้ในบ้านทรงไทยนะครับ เราจะสร้างบ้านทรงไทย ก็นี่เลย หนึ่ง โอ้ สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด นี่ ตรงนี้ โอ้ย เจ็ดเดี๋ยวนี่ หนึ่ง สอง เอาเหี้ย โอเค กดทิ้ง โอเค หก ความกว้างของตรงนี้กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอา แปด เก้า กระบอกดีกว่า เก้า โอเค กระบอก ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม โอเค นี่ทิ้ง โอเค โอเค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  โอเคตรงนี้สินะ โอเคตรงนี้โอเคโอเคตรงนี้ โอเค โซไทยอ่ะ โอ้ยเขียนทำผิด โอ้ย1 2 3 4 5 6 7โอเค โอเคก็เดี๋ยวผมขอโกงไม้หน่อยนะครับ ก็เพื่อทำให้รู้ว่าทุกคนเชื่อในตัวผมโอเค ผมก็จะทับ GAMEMODE game mode 1ผมขอเอาไม้ก่อนนะครับ เราขาดไม้มาก โอเค เดี๋ยวผมจะ ทำไม้ไว้โอเค ผมจะขอ หนึ่งไม้ เอาไม้อยู่ไหนวะ ไม้ เดี๋ยว เอาที่นี่ที่เจริญเติบโต มาหนึ่งกองแล้วก็มาอีกหนึ่งกอง สองกองครับ แล้วก็ ต้นไม้อะต้นไม้ ฝั่งนี้มั้ง เจะมาทำไมว่าสองกองยังไงผมก็ได้ โอ้ยโอเคอันนี้ ต้นไม้มาแล้วโอเค กองเดียวก็พอมั้ง โอเคก็เดี๋ยวผมจะทำที่ โอ้โอ กระหมดกับกูมามง ตรงนี้ก็ ปลูก ตรงนี้ก็ ปลูก
ฮะ เออ แป๊บนึง โอ้ย
โอเคครับก็ เอาเหี้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค กดไลค์ให้ถึง10ไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย